นะคะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมกันนะคะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้เช่นเคยเราจะมาพูดคุยกันกับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกันกับคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG นะคะ คุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทองคำเริ่มที่จะเห็นการ sideway ออกข้างๆอีกละ ออกข้างๆอีกแล้ว แต่ว่าประเด็นเรื่องของสหรัฐกับจีนก็ดูจะคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน การสร้างฐานแบบนี้กับการที่เราจะวัดต้องบอกว่าเราจะวัดกับการทำกำไรนะคะ ช่วงนี้เราทำไงดีคะ บาทก็แข็งค่าด้วย
ครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเทรนด์ทองคำยังถือว่าเป็นทิศทางขาขึ้นครับแต่พอมี all time high หรือมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ราคาทองคำจำเป็นต้องอาศัยการพักฐานหรือการแกว่งตัวในระดับสูงเพื่อเป็นการสะสมกำลังหรือแรงซื้อพูดง่ายๆว่าเป็นการปรับอารมณ์นักลงทุนทำให้ราคาที่ขยับหรือปรับตัวเพิ่มขึ้นมาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ sideway และการทรงตัวอยู่ในระดับสูงของตัวราคาทองคำยังทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังคงเป็นบวกอยู่ครับเราก็ยังแนะนำ โดยกลยุทธ์การลงทุนแบบเดิมนะครับก็คืออาศัยจังหวะการย่อตัวลงมาของราคาเข้าใกล้กรอบหรือแนวรับด้านล่างและทำการเข้าซื้อนะครับขณะที่ราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจับตาดูระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับว่าราคาจะขยับแล้วผ่านในส่วนของบริเวณ 1,988 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็แบ่งขายเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบในระดับสูงออกไปต่อไปนะครับแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยเราก็ถือต่อเพื่อรอรุ้นขายที่แนวต้านถัดไป ในระยะสั้นต้องบอกว่าแม้ว่าประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะยังคงมีแนวโน้มที่ยังคงตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับจากประเด็นแอปพลิเคชัน TikTok ของจีนที่ถูกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เหมือนจะพยายามบีบให้ทางจีนเองเนี่ยมีการ ทางฝั่งสหรัฐเองยกเลิกหรือไม่ให้แอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยเข้ามาใช้งานในฝั่งของสหรัฐมากนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่า ตัวบริษัท TikTok ซึ่ง อยู่โดยบริษัท ByteDance นะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แอปพลิเคชันดังกล่าวก็พยายามหาทางนะครับที่จะทำให้แอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยยังสามารถดำเนินกิจการในสหรัฐได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปเจรจากับ Microsoft เหมือนว่าจะให้ Microsoft เนี่ยเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็เข้ามาซื้อในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้ไปบริหารจัดการเองหรือว่าอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งครับก็คือการที่ตัวแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยอาจจะย้ายในส่วนของสำนักงานใหญ่จากกรุงปักกิ่งไปยังกรุงลอนดอนที่ตั้งอยู่ในอังกฤษนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา ข้อขัดแย้งว่า TikTok เนี่ยเป็นการ สอดแนมหรือว่าใช้ข้อมูลจากการสมัครแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้วส่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปยังรัฐบาลในฝั่งจีนนะครับประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเริ่มบรรเทาเบาบางลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความพยายามของตัวบริษัท TikTok เองแล้วก็เป็นความพยายามของทางฝั่งสหรัฐเองที่จะพยายามเหมือนกับเข้ามาซื้อกิจการหรือเข้ามากลืนกิจการนะครับแต่ถ้าหากดูจากท่าทีจากทางการจีนแล้วต้องบอกว่าทางการจีนเองก็แสดงท่าทีไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ทั้งนี้ล่าสุดเองหนังสือพิมพ์ China Daily นะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของทางรัฐบาลจีนมีการออกมาลงบทความในลักษณะที่ว่าจีนจะไม่ยอมให้สหรัฐเนี่ยมีการขโมยบริษัทเทคโนโลยีของจีนและตอบโต้ด้วยว่าสหรัฐเองจะผลักดัน มีลักษณะของการไม่ต้องการให้บริษัท ByteDance ของ TikTok เนี่ยมีการขายกิจการให้กับบริษัท Microsoft ของสหรัฐนะครับประเด็นดังกล่าวก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะทำให้ทางการจีนเองอาจจะแสดงท่าทีไม่พอใจแล้วก็อาจจะพยายามขัดขวางการขายแอปพลิเคชันดังกล่าวให้กับบริษัท Microsoft ของสหรัฐทางนี้ยังมีการประเมินครับว่าอาจจะไม่ใช่แอปพลิเคชัน TikTok เพียงตัวเดียวนะครับแอปพลิเคชันสัญชาติจีนอื่นๆอย่างเช่นตัว WeChat ก็อาจจะโดนในรูปแบบเดียวกันประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนยังคงจับตาครับเพราะจะทำให้ประเด็นความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งหากประเด็นดังกล่าวเนี่ยมีความชัดเจนจากทางภาครัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งจีนหรือฝั่งสหรัฐมีการออกมาตรการเป็นนโยบายของรัฐออกมา ก็อาจจะทำให้ธุรกิจเทคโนโลยีทั้งในฝั่งสหรัฐและก็ในฝั่งจีนได้รับผลกระทบนะครับความเสี่ยงจากมาตรการหรือนโยบายของภาครัฐที่อาจจะมีการออกกฎหมายหรือออกมาตรการต่างๆในรูปแบบของการกีดกันการค้าตอบโต้กันไปมาอาจจะทำให้หุ้นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆในฝั่งสหรัฐที่มีการเปิดเผยผลประกอบการออกมาค่อนข้างสดใสได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวไปด้วยครับ ความเสี่ยงที่จะทำให้ผลประกอบการหรือว่ามาตรการภาครัฐเนี่ยอาจจะทำให้การดำเนินธุรกิจประสบปัญหาหรือการติดขัดต่างๆในอนาคตได้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมาสร้างแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีทั้งในฝั่งสหรัฐและก็ในฝั่งจีนนะครับซึ่งแนวโน้มหุ้นดังกล่าวเนี่ยมีทิศทางค่อนข้างสดใสในช่วงไวรัสโควิด -19 ระบาดเพราะมองว่าเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็มีผลประกอบการดีด้วยแต่ไปไปมาๆเนี่ยประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่มีแนวโน้มตึงเครียดระหว่างการ ทำให้มีความเสี่ยงในหุ้นกลุ่มดังกล่าวแล้วก็อาจจะกลับมากดดันการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงหรือในตลาดหุ้นของสหรัฐได้เหมือนกัน สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่ายังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงและก็หนุนให้ราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ สูงได้นะครับนอกจากนี้แล้ว นักลงทุนยังคงจับตาดูครับเกี่ยวกับประเด็นการเจรจาการระหว่างพรรคเดโมแครตและก็ริพับลิกันในการออกเม็ดเงินสนับสนุน เศรษฐกิจหรืออัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าการประชุมของสภาคองเกรสมีก่อนหน้านี้มีกำหนดที่จะปิดสมัยประชุมในวันที่3สิงหาคมนะครับแต่ปรากฏว่างบประมาณที่จะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถผ่านในส่วนของสภาได้ดังนั้นเนี่ยสภาคองเกรสจึงขยายระยะเวลาในการประชุมออกไปนะครับจนกว่าจะมีเม็ดเงินกลับเข้ามากระตุ้นหรือแก้ไขสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจได้การออกมาขยายระยะเวลาแล้วก็ไม่ปิดสมัยประชุมทำให้มีความหวังครับว่าการเจรจากันระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันสุดท้ายแล้วยังไงก็ตามเถอะจะต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงิน ก้อนหนึ่งเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจซึ่งน่าจะกลับเข้ามาพยุงเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้นะครับแนวโน้ม ความคืบหน้าหรือว่าเม็ดเงินที่จะกลับเข้ามา กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีสัญญาณกระเตื้องขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปหนุนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ยังอาจจะกลับมาสร้างแรงกดดันหรือสร้างแรงขายในตัวตลาดทองคำได้ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถึงแม้ว่าทองคำจะมีปัจจัยบวกอยู่นะครับแต่ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะมีปัจจัยลบในอนาคตกลับเข้ามากดดันดังนั้นนักลงทุนในตัวตลาดทองคำก็เลยไม่กล้าที่จะไล่ซื้อทองคำมากนักแต่จะเห็นว่าจังหวะที่ราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาก็ยังคงมีแรงซื้อเข้ามาพยุงในส่วนของราคาทองคำไว้อยู่ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในระยะนี้ก็อาจจำเป็นต้องเป็นลักษณะของการลงทุนในกรอบแต่โดยแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเองเราก็ยังให้มีแนวโน้มที่ยังคงเป็นมุมมองเชิงบวกมากกว่าเชิงลบครับ
ค่ะแต่ที่แน่ๆ SPDR จัดหนักมากนะคะ ซื้อหนักมากเลยอะ
ใช่ครับ ครับ2วันที่ผ่านมา SPDR หยุดซื้อนะครับแล้วก็กลับเข้ามาซื้อวันเดียวเนี่ยประมาณ6ตันกว่าครับ การกลับเข้ามาซื้อในระดับราคาทองคำที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าถึงแม้ว่าแรงซื้อทองคำจากทางฝั่ง Physical Demand หรือว่าเป็นการซื้อทองคำในการอุปโภคหรือว่าใช้งานจริงในอุตสาหกรรมเนี่ยจะชะลอตัวหรือ drop ตัวลงจากราคาที่แพงหรือสูงนะครับแต่กองทุนขนาดใหญ่ยังคงมีมุมมองต่อแนวโน้มในทิศทางราคาทองคำในเชิงบวกก็สะท้อนให้เห็นได้จากกองทุน SPDR Gold Trust ยังคงมีการเข้าถือครองทองคำอย่างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ค่อนข้างสอดคล้องกับก่อนหน้านี้ครับที่สภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council ยังคงมีการออกมารายงานว่าการลงทุนในกลุ่มกองทุนขนาดใหญ่หรือ ETF ทองคำยังคงเป็นกลุ่มหลักในการที่กลับเข้ามาซื้อหรือเข้ามาถือครองทองคำในระยะนี้ครับ
ค่ะ กรอบค่อนข้างที่จะเห็นการ sideway ออกข้างๆชัดเจนพอสมควรทีเดียวแต่บาทแข็งสิคะคุณวรุตทำไงดี วันนี้เรารอรับที่เท่าไหร่ดีคะ
ในส่วนของถ้า Gold Spot เนี่ยเรายังให้กรอบแนวรับแนวต้านในโซนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวทองคำแท่ง 96.5 เนี่ยเราให้ราคาอาจจะย่อตัวลงมาสัก50บาทต่อบาททองคำจากทิศทางของค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่านะครับก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกับระดับ 29,000 บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของการเข้าซื้อขณะที่แนวรับสำคัญหรือว่าจุดที่น่าจะกลับเข้าไปสะสมทองคำเพิ่มเติมเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ 28,750 บาทต่อบาททองคำนะครับก็อาจจะใช้ในส่วนของโซนหรือระดับดังกล่าวในส่วนของการเข้าไปซื้อแต่ว่าการเข้าซื้อเนี่ยยังเน้นในส่วนของการลงทุนระยะสั้นนะครับพร้อมกับอาจจะต้องมีลักษณะของการตั้ง stop loss หรือตั้งจุดตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงเพราะว่าเรากลัวว่าหากเกิดแรงขายหรือเกิดการ panic sell ลงมาแรงๆจริงๆเนี่ยแล้วถ้านักลงทุนไม่มีการปรับพอร์ตหรือปรับ position เลยแล้วสู้ต่อหรือเข้าไปซื้อถัวเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงได้ แม้ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำจะยังคงเป็นบวกนะครับแต่ก็เริ่มมีกระแสข่าวในเชิงลบซึ่งเป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีน ออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีบริษัท Eli Lilly นะครับซึ่งเป็นบริษัทยาของสหรัฐแล้วก็เป็นบริษัทที่ร่วมทุนกับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของแคนาดามีการออกมาประกาศว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีการพัฒนาวัคซีนไวรัสโควิด -19 แล้วก็วัคซีนดังกล่าวเนี่ยมีการฉีดให้อาสาสมัคร 2,400 รายซึ่งคาดการณ์ว่าวัคซีนเนี่ยน่าจะสามารถเห็นผลหรือว่าสามารถ มีประสิทธิภาพที่ได้รับการยอมรับเนี่ยก่อนสิ้นปีนี้นะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ค่อนข้างสอดคล้องกับการที่ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐออกมาประกาศหรือแสดงท่าทีเหมือนกันว่าสหรัฐเองเนี่ยพร้อมที่จะฉีดวัคซีนหรือว่าแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนของเขาใช้ก่อนสิ้นปีนี้ดังนั้นเนี่ยประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดยังคงจับตาเพราะการแข่งกันเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่จะแก้ไขสถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วหากมีวัคซีนขึ้นมาจริงมุมมองหรือแนวโน้มเศรษฐกิจก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมุมมองจากกองทุนขนาดใหญ่จากที่มองว่าอนาคตอาจจะไม่ดีอาจจะชะลอตัวลงก็อาจจะมีลักษณะของการฟื้นตัวหรือมีการดีดตัวขึ้นในรูปแบบของ V-shape หากวัคซีนมีประสิทธิภาพหรือวัคซีนสามารถใช้ผลได้ดีจริงๆครับ
ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของทองคำมาดูกันที่ SET50 Series U กันบ้าง เช้านี้พอเปิดแก็บขึ้นมาก็แกว่งตัว sideway เหมือนกันนะคะ
ครับตัว SET50 Index Future นะครับ ในส่วนของตัว S50 U20 นะครับหลังจากดัชนีลงมาทดสอบโซนแนวรับระดับ 839.2 วันนะครับเป็นวันศุกร์กับเมื่อวันนี้ก็ลงมาประมาณ 841 จุดนะครับแล้วก็ทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ก็เริ่มเห็นการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นแต่การขยับหรือการฟื้นตัวขึ้นของตัวซีรีส์ U20 เนี่ยยังไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เหนือวันนี้นะครับขณะที่การ rebound หรือการดีดตัวขึ้นแม้ว่าจะผ่านแนวต้านย่อยบริเวณ 854 จุดขึ้นไปได้แต่ก็ยังไม่ผ่านกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางขาลงบริเวณ 861 จุดนะครับก็ยังคงทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวดัชนียังมีลักษณะของการพักฐานหรือมีลักษณะของการปรับฐานลงอยู่นะครับอย่างไรก็ตามครับเรายังแนะนำว่าหากดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไม่พ้นระดับ 861 จุดเรายังแนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าวโดยหวังทำกำไรระยะสั้นจากการที่ดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดแนวรับ ระดับ 839 จุดนะครับแต่ถ้าเกิดดัชนีเกิดหลุดหรือไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับต่ำสุดของวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดในโซนของกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยแนวโน้มหรือการปรับฐานลงต่อของดัชนีเนี่ยอาจจะลงต่อได้อีกแต่คิดว่าไม่เยอะมากนักเราให้แนวรับถัดไปเนี่ยบริเวณ 828 จุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทางขาลงถัดไปส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนยังคงจับตาดูในส่วนของผลประกอบการประจำ quarter 2ของบริษัทจดทะเบียนที่กำลังจะทยอยประกาศออกมานะครับขณะที่ การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ยังมีความรุนแรง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรายังเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อในฟิลิปปินส์ในเวียดนามในญี่ปุ่นที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโดยรวมของโลกเนี่ยยังคงมีทิศทางปรับตัวเพิ่มขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของดัชนีอย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
อืม
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้น ดูเหมือนว่าตลาดยังคาดการณ์ว่าอาจจะยังไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมซึ่งหากการประชุมเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะทำให้ดัชนีมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวในกรอบในลักษณะของการซึมๆลงแบบเดิมนะครับแต่ถ้าปรากฏว่าการประชุมของกนง.ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเกิดมีเซอร์ไพรส์ตลาด แล้วก็มีการออกมาแสดงมุมมองหรือวิสัยทัศน์จากผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งประเทศไทยคนใหม่ที่เหนือความคาดหมายของตลาดก็อาจจะทำให้ตลาดมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้แต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตลาดก็ยังไม่ค่อยให้น้ำหนักในประเด็นดังกล่าวมากนะครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
มีอีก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 
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นภาพรวมกันนะคะเดี๋ยวดูตัว Set 50 เมื่อสักครู่นี้ เปิดมาที่เท่าไหร่ อึ๊บนี่เปิดกระโดดขึ้นไปนะคะคุณวรุตบอกให้ดูแถวๆ861ถ้าไม่ผ่านแนวต้านนี้สามารถที่จะเปิด short position ลงมาได้นะคะเช้าวันนี้เนี่ยแถวๆ839สามารถที่จะ รักษาในส่วนของแดนบวกเอาไว้ได้นะคะในส่วนของภาพรวมของราคาทองคำนี่ ขึ้นมาสักขนาดนี้ แปลว่าเราอย่าพึ่งเขาเรียกอะไรอย่าพึ่ง short สวนนะคะเพราะว่าปัจจัยบวกก็มีเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะคะคุณผู้ชมถามว่าแล้วจะยังไงต่อ
เอาหัวข้ออะไรดี
กลายเป็นว่าสถานการณ์ในสหรัฐคุณผู้ชมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะ
ก็ต้องเลือกแล้วหมดแค่กี่โมง
ตอนนี้มีประเด็นในส่วนของ TikTok เพิ่มเข้ามาแล้วก็เรื่องของมาตรการให้ความช่วยเหลืออันนี้ติดตามดูด้วยว่าวงเงินที่จะให้ช่วยเหลือ
หมดกี่โมง หมด
สำหรับการว่างงานเนี่ยจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่600 200 600 200ยังสู้กันอยู่ตรงนี้นะคะโมเมนตัมล่าสุดเนี่ยยังเป็นบวกเพราะเขายังเป็น sideway ออกข้างๆอยู่แต่ประเด็นเรื่องของวัคซีนเริ่มกลับมากดดันเพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนในทองคำเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ
20 แล้วเหลืออีก 30 นาที
นี่เป็นช่วงแรกที่เราพูดคุยกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ
ยังไม่ได้บอก
<laughs> กลับมาเดี๋ยวนี่เป็นช่วงแรกที่เราพูดคุยกันทั้งในส่วนของทองคำแล้วก็รวมไปถึงตัวของฟิวเจอร์ด้วยเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาแก้มือกันนะคะ
อ๋อ 27 มัน
1,330 จุดเอายังไงดีจะไปต่อมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
26ไงหกเลขเร็ว ไม่รู้ ทำ format ก่อน